ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพ่อๆกับพ่อแต้มมีเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม เลขเด็ดหวยซองเงินล้านพี่น้อง ครับงวดที่ผ่านมาภายในเบิงได้ติดตามมาเนาะพี่น้องหวยซองเงินล้านนะครับ ครับเมื่อวันที่16เนาะพี่น้องเนาะ16มีนาคม2567รัฐบาลไทยออก997 626ครับเลขล่างเขาออก78เนาะพี่น้อง ครับส่วนเลขหน้าครั้งที่1นะพี่น้องเด้อ578 571หน้าครั้งที่2 509ท้ายครั้งที่1 794ท้ายครั้งที่2 329พี่น้องแคปหน้าจอเข้าไปพี่น้องเอาไปเบิ่งนะครับเนาะนักอาจารย์ทัดชิดนักคำนวณ นะครับ ครับหวยซองเงินล้านพี่น้อง ผู้ลางคนก็ ว่าหลายตัวหลายหางพี่น้อง ก็หลายหางอยู่ดอกพ่อแต้มก็บ่ได้ว่าดอกมันก็เพิ่นให้มาจังซี่พี่น้องเห็นบ่16มีนาคม2567เลขเด็ดหวยซองเงินล้าน ครับบนล่างวิ่งลูด5กับ7เน้นที่7พี่น้อง เน้น71 73ออก78 78เข้าตรงๆเลยเด้พี่น้องเขาเลขล่างมันบ่ครับ เข้าล่างตรงๆนะครับ78นะครับใครได้เบิ่งได้ติดตามก็สิเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ครับหวยซองเงินล้านนี่ คือเก่าไหมาคือเก่าพี่น้องอย่างละ4หาง4ชุดคือเก่า นะครับ เอาพอเตรียมภาพมาเบิ่งเนาะครับเนาะว่าเพิ่นให้มาตัวใดแดนะครับ ชัดเจนบ่ครับ ครับ1เมษายนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ1เมษายน2567 เนาะเงินล้านเขียนบ่เบิด <laughs> ตัวใหญ่โพด ครับบนล่างวิ่งพี่น้อง 2 กับ 9 นะครับ ครับตามเพิ่นเน้นมานะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอีพี่เฮามักหลัก2ก็ค่อยเบิ่งเอานะครับ ครับ ครับส่วนจับคู่มาพี่น้อง 0 2 1 2 4 2 82โอ้เขียน ห่างๆกันจังไดพี่น้องอันพวกนี้เนาะ เขียนบ่งาม ครับนี่คือหลักสองพี่น้อง มานี่หลัก เก้า 90 91 94 98นะครับ ถ้าเพิ่นเน้นมาบ่ถือเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมา แต่ว่าหลักเก่าเฮามักเฮาก็เบิดเลยก็ได้พี่น้อง หลักเก่า90นะครับ ครับเพิ่นเน้นมาพี่น้อง ครับเพิ่นเน้นมาให้จังซี่นะพี่น้องเนาะ เอาชัดเจนนะครับเนาะ เลขเด่นหวยซองเงินล้านนะครับเนาะงวดที่ผ่านมา78เข้าตรงๆนะครับ เอางวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพร ขอให้เข้าขอให้แตกปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามักชอบตัวใดเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ เนาะครับเนาะเผื่อมันจะ ไปเลขดังเลขอันไปนะครับ ครับเมื่อเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับพ่อแต้มขอฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อฝากช่องใหม่ของพ่อแต้มเนาะครับเนาะช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel นะครับ ครับขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อแต้มลงให้ นะครับ เอาพ่อแต้มขอเน้นย้ำเด้อครับเด้อ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับขอให้เฮงๆรวยๆขอให้เขาปังๆอีกครึ่งวันที่ผ่านมานะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิงมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม